ขอกุศโลบายวิธีในการแก้ความรู้สึกท้อถอย มีวิธีใดบ้างครับ นมัสการครับ
ไปดูคนที่เขาทุกข์กว่าเราเชื่อไหมว่า เราว่าเราทุกข์อยู่เนี่ย แต่พอมีคนที่ทุกข์กว่าเนี่ยเราจะรู้สึกดีขึ้น เคยเป็นไหม เห็นคนอื่นทุกข์กว่าเนี่ยรู้สึกดีขึ้นมามีกำลังใจขึ้นมา ความท้อถอยมันมันเกิด มันเกิดจากหลายปัจจัย เพราะเราคาดหวังเราไม่มีเป้าหมายหนึ่งการคาดหวังสองไม่มีเป้าหมาย สามไม่มีอาหารของใจ สิ่งเหล่านี้ย่อมให้เกิดความเสื่อม ความท้อแท้ความสิ้นหวังบุคคลใดที่มีถ้าเป็นทางธรรมะ นักปฏิบัติธรรมนี่บุคคลใดที่มีมรรคผลนิพพานเป็นแก่นสารคือหวังตรงต่อมรรคผลนิพพานบุคคลนั้นจะมีกำลังใจอย่างมากท้อแต่ไม่ถอยพวกนี้ นะบางวันจิตมันก็ท้อเหนื่อยล้าแต่รู้ว่ามันเป็นอย่างนั้น รู้ว่าจิตมันเป็นอย่างนั้น บางวันมันก็มีกำลังใจฮึกเหิมขึ้นมาก็รู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นก็เรียกว่าท้อแต่ไม่ถอย คือต้องมีเป้าหมายชัดเจน นะหากคนทำงานทางโลกก็ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเมื่อเป้าหมายไม่ชัดปุ๊บ การเดินสเปะสปะเลย หมดไฟ